เอาละครับ เอ้ยจะเสียงอะไร เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับรายการ Face Gaming กันอีกรอบนึงครับ วันนี้เราอยู่กับใครครับผม
อ๋อ Mr.thailandza นะครับผมอ๋อสวัสดีครับผมกับไทยแลนด์ซ่านะครับวันนี้เรามาเล่นเกม Attack on Titan กันนะครับกับเพื่อนผมชื่อว่าใครวะ
สัต FRIEND GAMING ครับ FRIEND GAMING
อ๋อโอเคครับไปเริ่มค่ายท่านกันเลยครับ
มันเยอะแล้วครับแม่งวิ่งลงมากันแล้วครับเนี่ยแม่งทุบพื้นกันบานเลย
เปิดคลิปนาน
มึง เปิดคลิปโอ้ยเดี๋ยว ถามว่าไม่ต้องห่วงครับทำไมคอมผม lag ๆเพราะไอ้ Mr. Thailand ซวยนี่แหละ คาแม่มเดี๋ยวนะทำไมแก๊สจะหมดแล้ววะ ฮะ
เรียบร้อยครับผมเราถึง wave 2แล้วนะครับผม
เดี๋ยวสิครับผมแก๊สกูจะหมดแล้วครับผม
แล้วไปเติมเลย
แก๊สแม่งหมด
ก็ไปเติม
แก๊สหมดไวมากครับผม แล้วจะครับผมเยอะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวเบรก เบรก เบรก
แล้วต้องเข้าใจว่า FRIEND GAMING จัด
ต้องเข้าใจว่า Mr. Thailandza เขาเล่นมาก่อนผมครับผมเลยกระจอกงอกง่อย นะไม่มีจะกิน นี่ไงขนาดผมจะไปล้าเขายังล้าเขาไม่ได้เลยเนี่ย มา
ขอบคุณมาดูคลิปผม
ไปดีกว่าไปตัวนู้นก็ได้ ไปครับเราไปฆ่าตัวอื่นก็ได้เราไม่สนใจของ Mr. Thailandza เขาก็จ้าจ้า
วันนี้ก็จะไม่สอนตะเช่นเคยนะผมจะไว้สอน part หน้านะครับ
สอนอะไรอีกอะ สอนลง skin ใช่ไหม
สอนวิธีเล่นสอนเล่นวิธีไททัน เล่นไททันแบบถูกวิธี
มีไททันถูกวิธีด้วย ไม่สอนลง skin หน่อยอะ
ว่าต้องกดตัวอะไรทำยังไง
ไม่คือมึงไม่สอนลง skin นะ
เรื่องกูปะวะ
กูสอนเองก็ได้ลง skin
ไอ้บริษัท2ตัวไม่ได้แอมไปแล้ว
โอเคครับ wave 3เรียบร้อย นี่กูเพิ่งฆ่าได้ตัวแรกเองนะเนี่ย
ต้องเล่นสาม ต้องเล่นสามตั้งนานแล้วนะ
ฮะจริงเหรอ
เออ
What the fuck งงทวยเลยเนี่ย อ้าวได้ตัวหนึ่งเฉยเลย ครับเนี่ย
โอ้รู้สึก ไม่มีสติไปเติมแก๊สก่อน
สองตัวนี้ครับปล่อยให้ Mr.
เอ้
Thailandza จัดการไป
ยช่วยด้วยโดนจับแล้วก็งับ
แงะอร่อยเลย เฮ้อ ไม่ต้องเติมแก๊สอ้าวไอ้ฟัก
เคยเจ็บ
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง
เขามาแล้วครับเขามาแล้วครับ
โอเคครับมาแล้วครับ จีปู่เรียกครับไม่รู้เรียกทำไมเนี่ยไม่เป็นไรหรอกครับ
ปู่ชื่ออะไรครับ
ไม่บอกครับ ถามพ่อมึงอะครับ sorry bro
ถ้าเกิดพ่อผมบอกว่าชื่อนั้นแล้วผมจะเรียกชื่อปู่มันตลอดไป
<laughs> ผมทำไมผมจะไปประจานคุณว่า Mr. Thailandza เป็นคนอย่างนี้ นะครับ
แล้วคุณมาดูคลิปผมเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ใหญ่
ทำไมวะ
ไม่บอกตอน
อ้าวจัดโดน
ที่เองไม่อยู่
ตอนที่ตูไม่อยู่ what the fuck ตอนไหนวะ อย่าให้รู้นะ
เมื่อกี้ไงเดี๋ยวมาดูคลิปผม
อ๋อ กูรู้ กูได้ยิน I know I hear hear นะไม่ใช่ นะครับ
ปึ๊บเหลือกี่ตัวนะจำไม่ได้
หมดแล้ว
เราเล่นถึงเว็บไหนดีครับ
สัก20ก็ได้ครับทุย ไม่ถึง
เปิดคลิปยาวไม่เอา
เอา wave 5ก็ได้ครับ wave 5
ตอนนี้เวฟเท่าไหร่แล้วครับ
wave 3นะครับ ตัดเป็น part สิครับ ตัดเป็น part นี้ part แรกครับ part แรกทำไมกูฟันตาไม่โดนสักทีล่ะครับเนี่ย นี่แม่งตัวใหญ่
อันนี้ผม part 2แล้ว
มึง part 2กูเพิ่ง part แรกเองเนี่ย ผมนี่งงเลยครับ กูจะรีบไปไหนเนี่ยสลิงเนี่ย โอเคครับผม ที่อย่างนี้มึงมีเสียงได้ ที่กูเล่นเดี่ยวนี่มึงไม่มีเสียง งงเลยครับ
ไม่มีเสียงเลย
ใช่ ไม่มีเสียงเว้ย ไม่หมายถึงตัวเกมอะ เวลาตูเล่น มันไม่ชอบมีเสียงที่อัด
เวฟสี่แล้วเวฟสี่แล้ว
เวลา อัดปุ๊บมันมีเสียงตลอด
เวฟสี่ตอนนี้ อัด5 นาทีแล้วครับ
ครับ5 นาทีได้เหรอครับ
ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว
แทนที่ โอ้ยแก๊สจะหมด ผมต้องได้ แก๊สจะหมด
ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วแก๊สจะหมดเหมือนกันปึ๊บใช้แก๊สเปลืองไปหน่อย
นั่นสิ ทำไมทีเวลาอย่างนี้มันใช้
EP 2นี้มาคนเดียวครับเดี๋ยว EP อื่นนะครับเดี๋ยวจะมาเยอะแน่
แน่นะครับ แต่ว่า EP อื่นนี่อีกยาวไกล
น่าจะเพิ่มอีกสักหนึ่งคน
ครับ MF Channel นั่นเองนะครับผม เฮ้ตบมือปกแปะปกแปะครับกูฆ่าไททันก่อน ก่อนที่จะตบมือ นะครับ MF Channel ไม่รู้เขาจะเล่นได้เมื่อไหร่นะฮะ ไม่ MF Channel ก็ โอ้ย M Channel กากนะครับ ไม่เล่นดีกว่า เอานี่ดีกว่าครับ คนดัง คนดัง ดังตรงไหนวะ200กว่าซับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ถือว่าดังแล้วกัน
สงสัยเปิดไมค์ใช่ไหมล่ะ ไม่สงสัยเปิดลำโพงใช่ไหมถึงดัง
ช่องไอ้นัทชื่ออะไรนะ นิว
เด็กน้อยออนทีวี
สัตว์กูหมายถึงช่องไอ้นัท
ไม่รู้จำไม่ได้เอ๊ะอะไรวะเนี่ย
เว็บ5แล้วเนี่ย เอาเว็บสุดท้ายแล้ว
โอ้เด็กปลาหินเด็กปลาหิน
ไหนล่ะครับ
อะไรปลามาแล้ว
เห็นแล้วครับ อันนี้เด็กบ้าหินของแท้เลยล่ะครับ
จุดพุจุดพุ
พูดดีๆนะครับ หินนะครับ ไม่ใช่หินนะครับผม พูดดีๆนะครับ ผมแนะนำ
เด็กปลาหิน
หินนะครับผมไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผม อาจจะ
อ้าว ดูนิวเตอร
ตบดิ้นเลยครับ
์
ผมนี่โดนตบดิ้นเลยครับ เอาครับมิสเตอร์ไทแลนซ่าจะทำยังไงดีครับ
ลุก ลุกลุก
ไม่โดนครับมิสเตอร์ไทแลนซ่าไม่โดนครับ
ไม่
เกือบนะครับ
เอาไม่
เรียบร้อยครับไป
ก็ต้องขอ ขอบคุณที่ทุกท่านที่ดูคลิปผมมานะครับ
ครับ
ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ชอบมากกด subscribe นี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ครับตามนั้นแหละครับไปแล้วบ๊ายบาย